จะดีต่อสุขภาพแค่ไหน เราอยากให้ลอง แค่กินฟักทองนึ่ง 2-3 ชิ้นต่อวัน ประโยชน์ที่ได้นับว่าคุ้มค่าจริงๆ ฟักทองเป็นผักที่มีประโยชน์มากอีกชนิดหนึ่ง นอกจากเราจะนำฟักทองมาเป็นอาหารแล้ว ฟักทองยังมีฤทธิ์เป็นยาได้ด้วย เพราะในฟักทองมีวิตามินอยู่หลายชนิด สามารถป้องกันและรักษาได้หลายโรค เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง โรคตับ โรคไต และการนำฟักทองมาใช้เป็นยานั้น สามารถใช้ได้ทั้งเนื้อ เมล็ด ราก และเครือฟักทอง เรียกว่ามีประโยชน์ทั้งต้นจริงๆ ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกับผักผลไม้ชนิดนี้กันนะคะ ว่าในผลฟักทองหนึ่งผล จะมีประโยชน์ในด้านใดบ้าง และเราควรบริโภคอย่างไร ให้ได้ประโยชน์สูงสุด 1. ฟักทองมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระ ที่มีส่วนช่วยในการชะลอวัยความแก่ชรา 2. ช่วยฟื้นบำรุงสุขภาพผิว ให้เปล่งปลั่งสดใส และช่วยปกป้องผิวไม่ให้เหี่ยวย่น 3. ฟักทองมีเบต้าแคโรทีนสูง ช่วยบำรุงและรักษาสายตา 4. สามารถกระตุ้นการหลั่งอินซูลิน ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ 5. สามารถควบคุมความดันโลหิต บำรุงตับ บำรุงไต บำรุงดวงตา และสร้างเซลล์ใหม่ทดแทนเซลล์เก่าที่เสื่อมสภาพ 6. ในฟักทองมีคอลลาเจนตามธรรมชาติ จึงช่วยเสริมสร้างคอลลาเจนใต้ผิวหนัง ช่วยทำให้ผิวพรรณเราผ่องใส 7. ฟักทองมีกรดโปรไพโอนิก ซึ่งมีส่วนทำให้เซลล์มะเร็งอ่อนแอลง 8. ฟักทองให้พลังงานต่ำ ไขมันน้อย จึงเหมาะแก่คนที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก 9. ป้องกันการเกิดนิ่ว เพราะในฟักทองมีสารคิวเคอร์บิติน มีฤทธิ์ช่วยขับปัสสาวะ สามารถป้องกันเกิดภาวะการเกิดโรคนิ่วได้ 10. ฟักทองมีฤทธิ์อุ่น ซึ่งจะช่วยย่อยอาหารได้เป็นอย่างดี แต่มีข้อควรระวังนะคะ การทานฟักทองมากเกินไป ก็อาจทำให้เกิดอาการท้องอืด ท้องเฟ้อ ไม่สบายท้องได้ เพราะฉะนั้นควรทานแต่พอดีนะคะ ขอบคุณที่มา www.sharesi.com ถึงหน้าตาทาน แต่ทีนี้เราก็จะทราบแล้วใช่ไหมคะว่าฟักทองนั้นให้ประโยชน์นับว่าคุ้มค่าจริงๆ เพียงเราทานวันละแค่ 2-3 ชิ้น อย่าลืมกดติดตามช่องนะคะ